วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ แยกเสียงนะแต่ว่าเป็นการแยกเสียงเก็บไว้ใช้นะครับ สมมติว่าเวลาเรา อัดวิดีโอแล้วมันมีเสียงธรรมชาติหรือว่าอะไรเนี่ยที่เราอยากจะเก็บเอาไว้ใช้กับวิดีโอตัวอื่นหรือคลิปตัวอื่นเนี่ยเราก็สามารถที่จะแยกเสียงแล้วก็บันทึกเอาไว้ ใน CapCut นะครับ เพื่อจะเก็บไว้ใช้ กับคลิปวิดีโอตัวอื่นได้นะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวก็จะแนะนำวิธีการใช้ เสียงจาก แหล่งอื่นด้วย อย่างเช่นว่าเราเอาเสียงจากของ YouTube มาเนี่ยเดี๋ยวเอามาใส่เนี่ยเพราะว่าเวลาเราต้องการ ลงคลิปใส่ใน YouTube เนี่ยเราต้องเอาเพลงจาก YouTube ลงไปนะครับ เพราะว่าจะเอาจาก CapCut เนี่ย มันจะเขาเรียกไงมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ YouTube เขาจะไม่ให้ลงนะครับ ประมาณนี้นะครับก็เริ่มมาทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ ให้มาที่หน้าโปรเจกต์ใหม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็แตะเข้าไป อันนี้เราเลือกรูปเหมือนเดิมนะครับ ครับก็ขั้นแรกเนี่ยก็ให้เราเลือกรูปมาก่อนนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะปรับ เขาเรียกช่วงเวลาหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับ จะ 5 นาทีหรือเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเรามาเอาตัวนี้ออกนะครับ เห็นไหมครับ แตะตรง นี้ นะครับ แตะตรงนี้เพื่อที่จะเอาโลโก้ออกนะครับ แตะตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ delete ทิ้งนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าลบอยู่ ก็ลบออกไปนะครับ อันนี้ก็จะมาสุดอยู่แค่นี้นะครับ ต่อไปให้เรามาที่ปรับ ตัวนี้ก่อนนะครับ อัตรานะครับ อัตราของ อัตราส่วนเห็นไหมครับนะครับ ก็ แตะเข้าไป เหมือนเดิมนะครับ ตั้งอยู่ที่9:16นะครับ9:16คราวนี้มันก็จะปรับภาพมาประมาณนี้แล้วเห็นไหมครับ ประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ถูกนะครับ อันนี้เป็นภาพประกอบอย่างเดียวนะครับคราวนี้เราจะมา ใช้เสียง เสียงมันจะมีอยู่2ส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนที่มาจากในตัวของ CapCut นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครใช้ CapCut แล้วก็ไปลงที่ YouTube ที่ TikTok เนี่ย ก็อาจจะใช้ได้เลยนะครับ คราวนี้ให้เรามาที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ติ๊กที่ระบบเสียงนะครับ แล้วก็ให้เรามา ติ๊กที่ตัว เสียงนะครับ เสียง อันนี้ก็คือในส่วนของ CapCut เนี่ยก็เขาก็จะมี อยู่เห็นไหมอยู่ถ้าเราปัดหน้าเนี่ยมันก็จะมีอยู่ ประมาณนี้เห็นไหมครับนี่ก็คือในส่วนของ CapCut นะบางเพลงก็จะใช้ใน TikTok ได้นะครับ หรือ ถ้าเราต้องการเพลงต้นฉบับจาก TikTok เลยเนี่ย นะครับเราก็ต้องเชื่อม CapCut กับ TikTok เนี่ย เข้าด้วยกันนะครับพอถึงเวลาเนี่ยเขาจะบอกว่าให้เราเชื่อมไหมแล้วก็เชื่อมไป ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ นะให้เรากดตัวนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆกับ ข้างนอกที่เรา นำมาใช้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็คือเสียงที่เราแยกออกมาแล้วเนี่ยเสียงเนี่ยพวกเนี้ยผมแยกออกมาแล้วนะครับเนี่ย พวกเนี้ยคือแยกออกมาจากคลิปนะครับเดี๋ยวผมก็เก็บเอาไว้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำก็คือตัวนี้ บนอุปกรณ์ก็คือในเพลงในเนี้ย ในส่วนของ เราแล้วก็รวมของเพลงจาก YouTube ด้วยเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยคือเพลงจาก YouTube ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย จาก YouTube ทั้งนั้นเลยที่เราเอามา แล้วก็เมมไว้ในเครื่องเสร็จแล้วเราสามารถที่จะเปิด จากใน CapCut เนี่ยมาเลือกได้เลยอันนี้คือในส่วนของที่เราจะเอาไปลงใน YouTube นะครับอันนี้นะครับก็คือที่เราจะไปลงใน YouTube เป็นเพลงที่ลงใน YouTube ได้เลยไม่ติดลิขสิทธิ์เพราะเราเอามาจาก ใน YouTube เขานะครับคราวนี้ให้เรากลับมาที่ตัวนี้ ให้เรากลับมาที่ตัวนี้นะครับ ให้แตะตัวนี้นะ แยกออกแล้วนะครับว่าแยกออกแล้วนี่นะครับให้เรากลับมาที่ตัวนี้ อันนี้อย่างที่ผมบอกก็คือผมแยกออกมาแล้วเพลงพวกนี้คราวนี้วิธีการที่เราจะแยกเสียงออกมาเพื่อจะเก็บไว้ใช้เองนะครับ ก็มาคลิกตรงนี้เลยเห็นไหมเนี่ย คัดแยกเสียงออกจาก วิดีโอนะครับก็ให้เราติ๊กเข้าไปเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะมาแยกเสียง ผมก็จะมาแยกเสียงตัวนี้ ตัวนี้เคยแยกไปแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวจะแยกให้ดูอีกทีหนึ่งครับพอเราแตะตัวนี้ไปแล้วนะครับ พอเราแตะตัว เราแตะไปแล้วเห็นไหมครับผมแตะเป็นเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าแล้วนะครับเสร็จแล้ว ก็เรามาที่ตรงนี้เลย คลิกตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ตัวที่1นะครับเสร็จแล้วอันนี้ ก็คือ ครั้งที่2นะครับที่เราจะต้องแตะเข้าไป แตะเลือก แล้วก็แตะ นำเข้าเฉพาะเสียงเห็นไหมครับนำเข้าเฉพาะเสียงวิดีโอเท่านั้นแล้วก็แตะลงไป คราวนี้ก็คือเขาก็แยกเสียงออกมาแล้วนะครับเนี่ยก็คือแยกเสียงออกมาแล้ว ตัวนี้ ถ้าเราต้องการเอามาใช้นะครับถ้าเราต้องการเอาเพลงนี้ออกมาใช้นะครับ เราก็แค่ แตะที่เครื่องหมายบวกมันก็จะไปปรากฏอยู่ที่ภาพนะครับก็จะแตะนะแตะที่เครื่องหมายบวก มาแล้วครับ เพลงนี้นี่ครับ คราวนี้เราก็ทำการตัดนะตัด แล้วก็แค่ ลากมาให้มันอยู่ ในประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะอยู่ในประมาณนี้ ในช่วงที่ว่าจะไม่หลุดจากภาพนะครับจะไม่หลุดจากภาพเสร็จแล้วนะครับ ให้เราปัด ให้เรามาแตะที่ แถบเสียงนะครับให้เราแตะที่ตัวนี้ในแถบเสียงนี้นะครับแตะเข้าไปนะครับ แตะเข้าไปหนึ่งครั้ง ครับมันก็จะมี คำว่าแบ่งฉากอยู่นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็แตะเข้าไปที่แบ่งฉาก เสร็จแล้วไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเราต้องการลบข้างบนเราก็แตะตัวนี้ แต่เกิดเราต้องการลบที่เหลือข้างล่างนี่เราก็แตะตัวนี้นะครับเราก็แตะเข้าไปลบ นะแล้วก็เหลือแต่อันนี้แหละ มันจะเท่ากับเสียง มันจะเท่ากับเสียงพอเราตัดแล้วมันจะเท่ากับเสียงของคลิปที่เราจะทำพอดีนะมันจะเท่ากับเวลาช่วงเวลาของคลิปที่เราจะทำพอดีเลยนะครับ ครับวันนี้ผมก็ แนะนำไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการนำเสียงจากภายในอุปกรณ์แล้วก็การที่ว่าเราแยกเสียงจากคลิปวิดีโอที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยแยกเสียงเก็บไว้ใช้ภายใน CapCut เลยแล้วเราค่อยเอาเสียงพวกนี้ โหลดเข้าไปเก็บไว้ ในเครื่องเราอีกทีหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่ ฟังมาถึงตอนนี้นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ